ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อาร์เซนอลพบซันเดอร์แลนด์ได้เวลาฮาแวตคาดไลน์อัพปืนดวลแมวดำ เป็นอีกเกมที่อาร์เซนอลอาจไม่มีบูคาโย ซาก้าและมาร์ติน โอเดการ์ดสองคีย์แมนสำคัญในเกมที่ต้องพบกับแมวดำซันเดอร์แลนด์ที่สนามเอมิเรตสเตเดียมวันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ ทั้งสองคนพลาดลงสนามในเกมกลางสัปดาห์ที่ชนะเชลซีในศึกคาราบาวคัพรอบตัดเชือกนัดรอง โดยซาก้ายังรักษาอาการบาดเจ็บสะโพกในช่วงวอร์มอัพก่อนเกมลีดยูไนเต็ดเมื่อสุดสัปดาห์ก่อน ขณะที่โอเดการ์ดบาดเจ็บกล้ามเนื้อนิดหน่อย สำหรับนักเตะทั้งคู่อาจจะยังต้องพักร่างกายแม้มิเกล อาร์เตต้ากุนซือชาวสเปนิชจะให้สัมภาษณ์ว่าซาก้ากับโอเดการ์ดมีอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่น่าจะยังไม่เสี่ยงลงสนาม เพราะหวั่นบาดเจ็บซ้ำจนส่งผลเสียต่อการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ ผู้รักษาประตูดาบิด ราย่าเพิ่งได้พักช่วงกลางสัปดาห์นี้และในเกมรับมือแมวดำแน่นอนว่าอาร์เตต้าจะเรียกตัวเขาให้กับมือสวมบทมือหนึ่งเหมือนเดิม ดังนั้นนี่คือไม่ใช่ตำแหน่งที่คาดเดาอะไรยากนักเพราะราย่าคือโกที่ไว้วางใจได้ที่สุดของทีม แบ็กโฟเบนไวท์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากัลเญส ริคาโด คาลาฟิออรี เยอร์เรียน ทิมเบอร์พลาดลงซ้อมกับทีมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา แต่อาร์เตต้ายืนยันว่าแบ็กชาวดัตช์จะฟิตและมีลุ้นลงเล่นในเกมนี้ แต่เชื่อว่าคงไม่เสี่ยงจับลงตัวจริงและให้ไว้ทำหน้าที่ตั้งแต่ต้นเกม ขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กยังคงเป็นซาลิบากับมากัลเญส แม้จะเพิ่งลงเล่นเมื่อกลางสัปดาห์แต่สภาพร่างกายยังฟิตเต็มร้อย ส่วนคาลาฟิออรี่จะได้กลับมาเยือนแบ็กซ้ายซึ่งเขาไม่ได้ลงตัวจริงในเกมลีกตั้งแต่ก่อนคริสต์มาส ส่วนปีโรอินกาเบียจะได้พักบ้างหลังกรำศึกหนักหลายเกม กองกลางมาติน ซูบิเมนดี้ เดแคลน ไรซ์ คู่กลางตอนนี้ไม่มีใครที่จะเหมาะสมเท่ากับซูบิเมนดี้และไรซ์ โดยทั้งสองคนเล่นกันได้อย่างเข้าขาช่วยทั้งเกมรุกและเกมรับทำให้ทีมมีความลงตัวในแผงมิดฟิลด์อย่างมาก และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่อาร์เตต้าต้องการใช้ทั้งสองคนลงเล่นอย่างต่อเนื่อง แนวรุกโนนี่มารุยเก้ ไคฮาแวต เลนโด ทอสซา อย่างที่เกริ่นเอาไว้ในช่วงต้นว่าซาก้ากับโอเดการ์ดยังไม่ฟิตเต็มร้อย นั่นทำให้อาร์เตต้าจำเป็นต้องใช้มารุยเก้ลงสนามอีกแมตช์โดยผลงานของเขาก็ถือว่าใช้ได้และไว้วางใจในเรื่องการทะลุทะลวง ขณะที่ฝั่งซ้ายทอสซายังคงได้รับโอกาสก่อนกาเบรียล มาเตลลี่ เพราะผลงานมีความคงเส้นคงวามากกว่า สำหรับตรงกลางตอนนี้ถึงเวลาที่ฮาแวตจะได้ลงตัวจริงก่อนเอเบรซี่เอเซ่เพราะฟอร์มของสตาร์ชาวเยอรมันโดดเด่นเหลือเกิน และตอนนี้สภาพร่างกายฟิตเต็มร้อยพร้อมลงตั้งแต่ต้นเกมแล้ว หน้าเป้าวิกเตอร์โยเคเรส แม้ว่าฟอร์มการยิงประตูของโยเคเรสยังไม่น่าประทับใจแต่การมีส่วนร่วมกับเกมยังคงน่าประทับใจ และอาร์เตต้าชื่นชอบแนวทางการเล่นของเขามากๆ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเห็นหัวหอกชาวสวีดิชเป็นตัวจริงต่อไป เมอร์สันอัดแข้งปืนไม่ไว้ใจโยเคเรส พอเมอร์สันกูรูคนดังไม่สบอารมณ์บรรดานักเตะของอาร์เซนอลที่ดูเหมือนไม่ไว้วางใจวิกเตอร์โยเคเรส กองหน้าค่าตัวแพงและมักไม่ยอมส่งบอลให้ หัวหอกทีมชาติสวีเดนย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว หกสิบสี่ ล้านปอนด์รวม add-on แล้ว และเป็นตัวความหวังในการถล่มตาข่าย โยเคเรสยิงไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด สามสิบเอ็ด เกมรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ ซึ่งน้อยกว่าที่แฟนๆ คาดหวัง เมอร์สันกล่าวว่าอาร์เซนอลไม่ไว้วางใจโยเคเรสและนักเตะไม่เคยผ่านบอลไปที่เขา คุณลองดูเขาในครั้งต่อไปนะ เขาถอยลงมาแต่พวกเขาบอกว่าไม่ ตอนที่ผมได้ดูเกมต่างๆ เขาพยายามถอยลงมาแต่พวกเขาไม่เคยจ่ายบอลไปให้เขาเลย ผมคิดว่าพวกเขาไม่ไว้วางใจเขาเลยจริงๆ ขณะเดียวกันเมอร์สันยังเอาไปเทียบกับกาเบรียลเชซุสที่ดูเหมือนได้รับความไว้วางใจมากกว่า หากคุณดูนะคุณคงเซอร์ไพรส์เมื่อเชซุสลงมา พวกนักเตะอาร์เซนอลจ่ายบอลไปให้เขาตลอดเวลา นั่นคือสิ่งที่ผมเห็นจากที่ได้รับชมเกม โยเคเรสลงมาแต่ไม่เคยได้บอล เขาพยายามวิ่งทำทางสวยๆด้วยนะ ในตอนนี้เขามีความมั่นใจที่ต่ำแต่ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะไว้วางใจเขาเลยจริงๆ เผยปืนยื่นซื้อโกเรตกานาทีสุดท้ายก่อนปิดตลาด ปืนใหญ่อาร์เซนอลตกเป็นข่าวว่าเคยยื่นข้อเสนอนาทีสุดท้ายเพื่อคว้าตัวเลออนโกเรตกามิดฟิลด์ตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา แต่แข้งวัย สามสิบเอ็ด ปีเลือกอยู่ช่วยทีมจนจบฤดูกาลก่อนอำลาสโมสรแบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์นี้ โกเรตกาซึ่งพาบาเยิร์นคว้าแชมป์บุนเดสลีกา หก สมัยและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง สมัย ตัดสินใจปฏิเสธการย้ายทีมช่วงกลางซีซั่นเพื่อโฟกัสผลงานก่อนฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก แม้อาร์เซนอลจะให้ความสนใจอย่างจริงจัง แต่ก็ต้องลุ้นหนักเพื่อหลายทีมยักษ์ใหญ่ยุโรป รวมถึงเอซีมิลาน นาโปลี ยูเวนตุส และแอตเลติโกมาดริดพร้อมแย่งตัว ขณะที่นักเตะเองเชื่อว่าสไตล์ของเขาเข้ากับพรีเมียร์ลีกและพร้อมพิจารณาทีมจากอังกฤษรวมถึงท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วย โกเลตกายืนยันว่าได้ตกลงกับบาเยิร์นแล้วว่าจะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์เพื่อเปิดบทใหม่ในเส้นทางอาชีพ หลังค้าแข่งกับทีมมายาวนานกว่า แปด ปี อาร์เซนอลและบาเยิร์นอาจมีโอกาสดวลกันอีกครั้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหากทั้งสองทีมผ่านเข้าสู่รอบลึกของฤดูกาลนี้ วิคเตอร์โยเคเรสคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนมกราคมของทีมชาย หลังทำผลงานร้อนแรงตลอดเดือนที่ผ่านมา กองหน้าชาวสวีดิชได้รับการโหวตจากแฟนบอลให้คว้ารางวัลนี้ด้วยคะแนนสูงถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอาชนะกาเบรียลเชซุส กาเบรียลมาเจลลี่ และมาร์ตินซูบิเมนดี้ คว้ารางวัลไปครองเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ ผลงานในเดือนมกราคมของโยเคเรสเต็มไปด้วยประตูโดยเขาทำประตูรวมเป็นเลขสองหลักหลังยิงได้สี่ประตูจากหกนัดสุดท้ายของเดือน เริ่มจากการเข้าชาร์จทำประตูใส่เชลซีในศึกคาราบาวครับ รอบรองชนะเลิศนัดแรก ซึ่งในเกมนั้นเขายังทำแอสซิสต์ให้มาร์ตินซูบิเมนดี้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อีกด้วย หนึ่งสัปดาห์ถัดมาเขายิงประตูสุดสวยที่ซานซิโร่ปิดท้ายชัยชนะ สามต่อหนึ่ง เหนืออินเตอร์มิลาน โยเคเรสปั่นโค้งสุดสวยปิดจ็อบที่มิลาน หลังจากนั้นเขายิงประตูตั้งแต่ต้นเกมในนัดพบไครัตอัลมาตีหลังหลุดเดี่ยวเข้าไปทำประตู พร้อมทำอีกหนึ่งแอสซิสต์ในเกมเดียวกัน ก่อนจะปิดท้ายเดือนมกราคมด้วยประตูสไตล์เพชฌฆาตในเกมเยือนลีดยูไนเต็ด นับเป็นช่วงเวลาที่เขาทำประตูได้ดีที่สุดนับตั้งแต่สวมเสื้อปืนใหญ่ โยเคเรสกลายเป็นนักเตะคนที่ หก ที่คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของทีมชายในฤดูกาลนี้ ต่อจากริคาโด คาลาฟิออรี มาเตโรลี่ กาเบรียล เอเบเรซี่ เอเซ่ และเลนโด ทอสซา บิลรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจดาเนียล สเวนสัน แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสาม ปีของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งข้อเสนอ สามสิบ ล้านยูโร เพียงพอที่จะทำให้ทัพเสือเหลืองยอมปล่อยแข้งรายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ สปอร์ตสื่อของสเปนเปิดเผยว่าเฟร์นันโด อีดาโก เอเย่นของฮูเลียน อัลวาเรส ได้เดินทางมาที่อังกฤษและอาจจะมีการพูดคุยบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว อาร์เซนอลพร้อมทุ่มเงินก้อนโตเพื่อดึงดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินาไปร่วมทีม เชลซีเองก็พร้อมเช่นกันขณะที่บาร์เซโลนาก็ชื่นชอบนักเตะรายนี้ แต่ไม่สามารถจ่ายค่าตัวระดับที่แอตเลติโกมาดริดต้องการได้ ส่วนทางด้านอัลวาเรสไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตกับทีมตราหมี และมีความเป็นไปได้ที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ สัญญาณภายในระบุว่าแอตเลติโกมาดริดอาจรับฟังข้อเสนอเริ่มต้นราว หนึ่งร้อย ล้านยูโร ไรอันเทเลอร์นักข่าวสายอาร์เซนอลจากเดอะมิเรอร์บอกว่าอาร์เซนอลเตรียมประเมินความเป็นไปได้ในการเดินหน้าคว้าตัวอายุบูอาดีกองกลางวัย สิบแปด ปีของลิวในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้า ขณะนี้ได้มีการพูดคุยเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการกับกลุ่มตัวแทนของนักเตะไปแล้ว แต่ยังไม่มีการรับประกันว่าการติดต่อเชิงสำรวจเหล่านี้จะพัฒนาไปสู่การเจรจาอย่างจริงจังในอนาคต คริสเตียนฟอกนักข่าวดังจากเยอรมันเปิดเผยว่าในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะเดือนมกราคม อาร์เซนอลให้ความสนใจเลออนโกเลตกากองกลางวัย สามสิบ ปีของบาเยิร์นมิวนิกแต่ตัวนักเตะตัดสินใจที่จะอยู่กับบาเยิร์นต่อไป และย้ายทีมมาฟรีเอเย่นหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งหากมีสโมสรจากพรีเมียร์ลีกหรืออาร์เซนอลติดต่อเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ เขาก็พร้อมจะพิจารณาข้อเสนอ เดวิดออสตินออกมายืนยันว่าเขาได้มีการตรวจสอบข้อมูลแล้ว และได้การยืนยันอย่างชัดเจนว่าเอเย่นของซานโดโตนาลีเป็นฝ่ายเสนอนักเตะให้อาร์เซนอลและกับอันเดียแบต้าโดยตรง ซึ่งโตนาลีเป็นนักเตะที่อยู่ในความสนใจของอาร์เตต้าและอาร์เซนอลดังนั้นพวกเขาถึงได้มีการพิจารณาและศึกษาความเป็นไปได้ ด้านฟาบิโซโรมาโนบอกว่าให้จับตาดูซานโดโตนาลีให้ดีในช่วงซัมเมอร์นี้ มันอาจเป็นช่วงเวลาที่คึกคักมีความสนใจจากอาร์เซนอลยูเวนตุสและสโมสรชั้นนำในพรีเมียร์ลีกหลายทีมอาร์เซนอลกำลังพิจารณานักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์ แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมมากนัก ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับจุดยืนของนิวคาสเซิลในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้า เครกโฮปจากเดลี่บอกว่าสโมสรนิวคาสเซิลรู้สึกอุ่นใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของซานโดโตนาลีเนื่องจากเขามีสัญญาคุ้มครองยาวถึงปี สองพันสามสิบ อย่างไรก็ตามยังมีความกังวลอยู่บ้างเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่เอเย่นของนักเตะอาจเริ่มหยั่งเชิงตลาดเพื่อเตรียมทางสำหรับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เบนจาคอบเปิดเผยว่าอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนกำลังจะเซ็นสัญญากับสโมสรกลาสโกเซลติกหลังจากดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีเป็นนักเตะฟรีเอเย่นและเข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทีมอาร์เซนอล ยู ยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว อีซานคานสายข่าวอาร์เซนอลจากเดลิเมลระบุเพิ่มเติมว่าออกเลตแชมเบอร์เลนกำลังเรียนใบอนุญาตโค้ชอยู่กับอาร์เซนอลโดยมิเกล อาร์เตต้าให้ความสนใจที่จะดึงเขาเข้าร่วมทีมงานสตาฟหลังจากแขวนสตั๊ดความสนใจของอาร์เตต้ามาจากการที่ช่วงหลังอาร์เซนอลแทบไม่มีอดีตลูกหม้อนักเตะของสโมสรอยู่ในทีมงานแล้วไม่ว่าจะเป็นเอดูวิลเชียร์หรือแพรแมเตสเกอร์ที่ต่างก็เดินออกจากทีมไปหมดแล้ว เยอร์เรียน ทิมเบอร์พูดถึงอิทธิพลของไคฮาแวตที่มีต่อทีมอาร์เซนอลทั้งในแง่แท็กติกและความสัมพันธ์ภายในทีมเขากล่าวว่าการมีอยู่ของไคในทีมสร้างความแตกต่างอย่างมากไม่ใช่แค่ในทีมแต่รวมถึงในสนามด้วยทุกคนสามารถเห็นคุณภาพอันยอดเยี่ยมของเขาและทุกคนก็เห็นว่าเราดีใจกับไคมากแค่ไหนเขาเป็นคนที่สนุกสนานไม่ใช่คนเงียบๆและทุกคนก็ชอบเขาเมื่อเขาไม่อยู่ผมคิดว่าทุกคนรู้สึกได้ถึงการขาดหายไปนั้นดังนั้นเราจึงมีความสุขมากที่ได้เขากลับมาอยู่กับเราอีกครั้งผมหวังว่าเขาจะมีความสุขกับช่วงเวลานี้และหวังว่าจะมีช่วงเวลาแบบนี้อีกมากมายสำหรับเขา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ